อ่ะอ่ะอ่ะแล้วก็ให้ request หนึ่งอย่างจากพี่เชอรีนค่ะ
อยากให้พี่เชอรีนเต้นเพลงจับในเวอร์ชันของพี่เชอรีนครับ
Why Why ตอนเราต้องจับอย่างนี้ได้ปะจับอะไรอย่างนี้ปะ
อะไรอย่างนั้น
ปูนร้องให้ฟังหน่อยดิร้องเดี๋ยวพี่เต้นเอาปะล่ะแลกกัน
เอ้ย ร้อง ร้อง ไม่ค่อยมีเสียงอะครับวันนี้
โอ้โหไม่มีเสียงเดี๋ยวพูดใหญ่เลยเนี่ยโอเคมามาเราจะพยายาม
จับฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะจับเธอเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีสักจับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่สักขังเธอเอาไว้
พอแล้ว พอป้าเตอพอป้า
โอเคโอเคครับโอเค
โอเคนะเดี๋ยวเราเปิดเพลงให้ฟังนะจ๊ะ
ได้ครับแล้วเจอกันนะครับ
วันนี้ขอบคุณนะที่โทรมาคุยด้วยกัน
ครับผมสวัสดีครับ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปส่งออก เอ็ม วี นะคะที่น้องเขาขอมา